ตำนานรักเกาะลังกาวี คำสาปจากน้ำตาของหญิงบริสุทธิ์ ณ เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซีย เมื่อหลายร้อยปีก่อน มีหญิงสาวผู้เลอโฉมงดงามชื่อว่ามัสสุรี เธอเป็นหญิงชาวไทยเชื้อสายจีน เกิดในครอบครัวธรรมดา แต่ความงามของเธอเป็นที่เลื่องลือทั่วเกาะ จนกระทั่งได้แต่งงานกับวอนเดรส บุตรของผู้นำหมู่บ้าน แต่เมื่อวอนเดรสถูกเกณฑ์ไปรบ มัสสุรีจึงอยู่บ้านตามลำพัง และมีชายหนุ่มชื่อว่า เดรัก แวะเวียนมาช่วยงานในไร่ จึงทำให้มีคนเริ่มพูดกันไปว่าเธอนอกใจสามี ข่าวลือถูกขยายโดย เมาะแม่สามีผู้ไม่ชอบมัสสุรี แม้มัสสุรีจะยืนยันความบริสุทธิ์ แต่กลับไม่มีใครเชื่อ สุดท้ายเธอได้ถูกประหารชีวิต ก่อนเธอจะถูกประหาร เธอได้กล่าวว่าหากเธอบริสุทธิ์ ไม่ได้นอกใจสามีดั่งคำกล่าวหา ขอให้เมื่อดาบฟันลงบนร่างของเธอ ขอให้เลือดของเธอที่ไหลออกมามีสีขาวบริสุทธิ์ และก่อนที่นางจะเสียชีวิต นางได้สาปแช่งเกาะลังกาวีว่า ขอให้เกาะนี้ไม่มีความเจริญไปอีก7ชั่วอายุคน ต่อมาหลังการตายของเธอเกาะลังกาวีประสบปัญหาสงคราม ภัยธรรมชาติ ความยากจน ไม่เจริญรุ่งเรือง ชาวบ้านจึงเชื่อว่าเป็นผลจากคำสาปของมัสสุรี จนกระทั่งช่วงปลายศตวรรษที่ 20 ที่มีการค้นพบลูกหลานของมัสสุรีในประเทศไทย ผู้คนจึงเชื่อว่าคำสาป7ชั่วอายุคนได้สิ้นสุดลง และได้เชิญลูกหลานของนางมาถอนคำสาป หลังจากนั้นเกาะลังกาวีก็เริ่มพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ปัจจุบันมีอนุสรณ์และสุสานของพระนางมัสสุหุรีอยู่ที่หมู่บ้านมากัม บนเกาะลังกาวี ประเทศมาเลเซีย และมีพิพิธภัณฑ์เล่าเรื่องราว และจัดแสดงเครื่องแต่งกายจำลองของเธอ มีผู้คนจากทั่วโลกไปเยี่ยมชมและไว้อาลัย อนุสรณ์และสถานที่เกี่ยวข้องกับพระนางมัสสุรี ตั้งอยู่ที่รัฐเคดะประเทศมาเลเซียมีดังนี้ สุสานพระนางมัสสุหุรี เป็นสถานที่ฝังศพของนาง มีอนุสรณ์รูปปั้น และเรื่องราวแสดงไว้ บ่อน้ำมัสสุรี เชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ สามารถนำพาความโชคดี และช่วยให้คำอธิษฐานสำเร็จได้ พิพิธภัณฑ์มัสสุรี เป็นสถานที่ที่บอกเล่าชีวิต และโศกนาฏกรรมของนางอย่างละเอียด บ้านไม้แบบโบราณ ซึ่งเป็นสถานที่ที่แสดงวิถีชีวิตในยุคของนางเป็นต้น